สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับหลังเกมลิเวอร์พูลคือผมก็หายไปประมาณ 2 เกมเนาะคือเกมที่แพ้กับฟูลแลมไป 2-3 ครับแล้วก็อีกเกมหนึ่งก็คือเกมที่แล้วที่เอาชนะเวสต์แฮมไปได้ 2-1 คือพอดีว่าผมมาติดงานด่วนครับแล้วก็ ไอเกมที่เจอกับเวสต์แฮมเนี่ยมันติดช่วงสงกรานต์พอดีผมก็เลยต้องขับรถเดินทางไกลนิดนึงก็เลยไม่สะดวกที่จะทำคลิปออกมาให้นะครับยังไงผมก็ขอใช้โอกาสนี้ในการสวัสดีวันสงกรานต์แล้วก็สวัสดีปีใหม่ไทยย้อนหลังกันสักเล็กน้อยนะครับคือผมคิดว่าในช่วงเวลาเนี่ยครับน่าจะเป็นช่วงเวลาที่แฟนบอลลิเวอร์พูลทุกคนเนี่ยมีความสุขกันอย่างเต็มที่เลยเพราะว่าในตอนนี้ครับมันใกล้มากๆแล้วอ่ะมันใกล้มากจริงๆขออีกเพียงแค่เกมเดียวเราก็จะได้แชมป์สมัยที่ 20 กันแล้วนะครับหลังจากที่เมื่อคืนก็โอ้โหแอบหนืดอยู่เหมือนกันเนาะแต่ก็สามารถทำได้ตามเป้านะครับเก็บได้ 3 คะแนนเต็มจากประตูชัยของตัวสำรองอย่างเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ คือในเรื่องของ 11 ตัวจริงในเกมเมื่อคืนเนี่ยครับมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงอยู่นิดหน่อยแต่ว่าหลักๆแล้วอ่ะมันก็เหมือนเดิมอาร์เนอร์สล็อตเป็นผู้จัดการทีมที่ไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงนักเตะตัวหลักจากเกมเมื่อคืนเนี่ยที่หลุดไปก็จะเป็นเดียโก้โจต้าครับที่ไปนั่งสำรองแล้วก็ใช้โคดี้กักโปลงมายืนเป็นปีกซ้ายและก็ขยับหลุยส์ดีอาร์สเข้ามาตรงกลางครับซึ่งส่วนตัวของผมเนาะคือผมคิดว่าเกมแบบเนี่ย เราน่าจะใช้เดียโก้โจต้ามากกว่าเพราะเรารู้กันอยู่แล้วครับว่าเลสเตอร์เขามาตั้งรับต่ำแน่นอนไอ้เรื่องตกชั้นไม่ตกชั้นเนี่ยแข่งก่อนหรือว่าแข่งหลังวูฟแฮมตันผมว่ามันไม่ใช่ประเด็นอะไรมากเท่าไหร่เพราะว่าไอ้3ทีมที่ตกชั้นเนี่ยครับมันแน่นอนมาหลายเดือนแล้วรอเพียงแค่ official เท่านั้นเองแต่ยังไงก็ตามครับ ถึงเลสเตอร์พวกเขาจะรู้ตัวว่าพวกเขาต้องตกชั้นแน่ๆแต่ผมก็เชื่อว่าวิธีการเล่นของพวกเขาเนี่ยไม่ได้เปลี่ยนอะไรมากตั้งรับต่ำแน่นอนและการที่ลิเวอร์พูลนั้นใช้หลุยส์ดิอาซยืนเป็นกองหน้าตัวเป้าเนี่ยผมคิดว่ามันไม่น่าจะ work เท่าไหร่คือหลุยส์ดิอาซอ่ะเขาจะเหมาะกับ เกมที่มันมีพื้นที่เขาวิ่งแต่ว่า พอมาเจอเลสเตอร์ที่ต้องตั้งรับต่ำเนี่ยครับมันกลายเป็นว่ามันไม่มีพื้นที่เขาเล่นอ่ะ ผมก็เลยรู้สึกว่าเดียโก้โจต้าน่าจะเหมาะกับเกมที่มีพื้นที่แคบๆอย่างในเกมนี้มากกว่าส่วนดาร์วินนูนเยสนะครับโอ้โหไม่ต้องไปพูดถึงแล้วหมดอนาคตแน่นอน 100% เต็มจากที่เป็นข่าวเนี่ยซ้อมอยู่ดีๆก็เดินหนีออกไปดื้อๆผมว่ามันไม่ได้แล้วล่ะครับอนาคตหมดแน่นอนใจเขาไม่สู้แล้วอ่ะพอใจไม่สู้แล้วมันอยู่ยากแล้วครับถอดใจแล้วผลงานก็ตามสภาพไปเถอะครับและสำหรับในเกมนี้นะครับในช่วงครึ่งแรกไม่ดีกว่าเรียกว่าตลอดทั้งเกมเลยดีกว่าตลอด90นาทีเลยเนี่ย รูปเกมลิเวอร์พูลมันดูเหนื่อยมากๆมันดูอึดอัดอ่ะมันดูเร่งไม่ขึ้นคือโอเคแหละครับในช่วงครึ่งหลังมันอาจจะดูดีขึ้นมันอาจจะ เล่นกันได้เร็วขึ้นครับแต่ว่าในครึ่งแรกโอ้โหมันช้ามากมันช้าแบบ มันไม่รู้จะพูดยังไงดีมันช้ามากจริงๆอ่ะมันไม่มีไอเดียในการเข้าทำไม่ขาดก็เกินคือมันอาจจะมีแค่จังหวะของโมซาร่าครับที่มันเกิดขึ้นในช่วงราวๆประมาณ 2-3 นาทีแรกมั้งที่เขายิงไปชนเสา2เสาถ้าลูกนั้นเข้าไปนะครับผมว่ามีสิทธิ์ที่เกมมันจะเปลี่ยนอีกหน้าหนึ่งทันทีเลยถ้าลูกนั้นเข้าไปเลสเตอร์ก็ตั้งรับไม่ได้แล้วพวกเขาก็ต้องบุกมากขึ้นกองหลังก็อาจจะมีพื้นที่ให้ ลุยดิอาสเล่นมากขึ้น แต่พอมันไม่ได้ประตูเนี่ยครับเลสเตอร์เขาก็เล่นแบบเดิมรับ 2 ชั้น พยายามจะใช้จังหวะสวนกลับ แต่เลสเตอร์ก็อย่างที่บอกไปครับตามสภาพเขาแหละ กองหน้าตัวความหวังนี่ยังเป็นเจมี่วาร์ดี้อยู่เลยอ่ะ คือโอ้โหมันไม่ใช่แล้วอะครับ วาร์ดี้นี่อายุเกือบ 40 แล้ว 38 แล้วอะครับ คือวาร์ดี้ก็เกิดปีเดียวกับผมไง 1987 จำผมเลยจำอายุเขาได้แม่นหน่อย นั่นแหละครับ มันไม่ใช่เรื่อง ที่ถูกต้องอ่ะ ถ้าทีมทีมหนึ่งมันจะพึ่งพานักเตะอายุ 38 ปี ให้มาเป็นความหวังสูงสุดของทีมอะครับ คือมัน ตอบได้แบบไม่ต้องสงสัยเลยอะว่า มันเป็นการบริหารงานมันเป็นการเดินเกมที่ผิดพลาดของเลสเตอร์ซิตี้คือรูปเกมในครึ่งแรกเนี่ยมันก็อึดอัดนะครับ คือมันไม่มีจังหวะจ่าๆเลยอะคือผมก็เข้าใจแหละว่านักเตะลิเวอร์พูลโดยเฉพาะพวกตัวจริงเนี่ยครับเขาลงสนามมา โอ้โห40 50 กว่านัดแล้วมั้ง คือมันก็ต้องมีโรยลากันบ้างแหละครับ ท้ายฤดูกาลแล้วอ่ะ จะให้ฟิตเหมือนช่วงต้นฤดูกาลมันก็ยากไง แต่ว่า คือเกมนี้มันก็เจอกับเลสเตอร์ซิตี้อะเนาะ คือมันก็ไม่ควรที่จะต้องเป็นเกมที่อึดอัดมากถึงขนาดนี้หรือเปล่า แต่สุดท้ายก็กลายเป็นว่าในช่วงครึ่งแรกเนี่ยครับ โอ้โห เป็นครึ่งที่น่าอึดอัดมาก เหมือนกับ หลายๆ นัดที่เกิดขึ้นในฤดูกาลนี้ลิเวอร์พูลมักจะเล่นครึ่งแรกได้ไม่ค่อยดี เกมนี้ก็เป็นอีกเกมหนึ่งครับ ได้ครองบอลบุกอยู่ฝั่งเดียวเลยซะส่วนมาก แต่โอกาสจะๆในการยิงไม่ค่อยมีเท่าไหร่ แต่พอเข้าสู่ครึ่งหลังครับ โอเคมันดีขึ้น นักเตะลิเวอร์พูลทุกคนเล่นกันเร็วขึ้น หาจังหวะในการจบสกอร์ได้มากขึ้นครับ เพียงแต่ว่าประตูเนี่ยครับมันยังไม่มา ยิงยังไงมันก็ติด ยิงยังไงมันก็ไม่ผ่านมือผู้รักษาประตูเฮอร์แมนเซนจนมันได้มีการเปลี่ยนตัวครับ โดยการเอากักโปออกที่วันนี้ผมไม่ชอบวิธีการเล่นของโคดี้กักโปเลยอะคือผมรู้สึกว่าจังหวะวิธีการเล่นของโคดี้กักโปในเกมวันนี้ครับมันดูยังไม่ค่อยเข้าที่เท่าไหร่ อ่ะว่ากันง่ายๆก็คือยังไม่ค่อยมีประโยชน์มากเท่าไหร่ และก็อาร์เนอร์สล็อตก็แก้เกมด้วยการส่งโจต้าลงมาครับ และผมก็รู้สึกว่าลิเวอร์พูลเนี่ยดูมีมิติในการเล่นมากขึ้นครับ โจต้ามีการลงมาล้วงบอล มีการ pressing แดนบอล เล่นลูกกลางอากาศได้ครองบอลได้เลี้ยงบอลได้ หลายอย่างดูดีขึ้นครับ แต่ว่าประตูมันก็ยังไม่มา จนการเปลี่ยนตัวครั้งต่อมาเนี่ยแหละครับที่เป็นการเอาเทรนต์อเล็กซานเดอร์ลงมาแทนเนี่ยแหละ มันคือจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญเลย คือไอ้จุดเปลี่ยนครั้งสำคัญเนี่ยเราไม่ต้องไปพูดถึงประตูที่เขายิงได้นะครับ อันนั้นน่ะมันเป็นจุดเปลี่ยนแน่นอน แต่จะขอพูดถึงจังหวะเกมในสนามก่อนครับ เราจะเห็นได้ว่าตั้งแต่เทรนต์เขาลงมาเนี่ย เกมการเล่นของลิเวอร์พูลมันดูมีมิติมากขึ้นกว่าเดิมเยอะมากๆ ทั้งการ cross บอลจากแนวลึก หรือแม้แต่การ cross บอลจากด้านข้าง Early cross in swing cross พวกเนี่ยเทรนต์ทำได้ดีมากครับ หรือแม้แต่การหุบเข้าในไปต่อบอลกับเพื่อนเทรนต์เขาก็ทำได้ ซึ่งตรงเนี้ยครับมันชัดเจนเลยว่าคอนเนอร์แบรดลีย์เขายังอยู่ห่างไกลจากระดับที่เทรนต์เขาสามารถทำได้เยอะมากๆเลยครับ แต่ว่า ข้อดีก็คือคอนเนอร์แบรดลีย์เนี่ยเขาดูมี potential เขาดูมี อนาคตที่จะสามารถเติบโตได้มากกว่านี้ แต่ถ้าเทียบในปัจจุบันเนี่ยครับเราก็ต้องยอมรับว่าเทรนต์เนี่ยเหนือกว่าจริงๆ และก็เป็นเทรนต์เนี่ยแหละครับที่มายิงประตูได้ในนาทีที่ 76 หลังจากที่เขาลงสนามมาได้เพียงแค่ 5 นาที และผมอยากให้เพื่อนๆดูปฏิกิริยาของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลนะครับที่เขาโดนแฟนบอลลิเวอร์พูลด่ามาตลอดว่าแม่งหมดใจแล้ว ไม่ต้องให้มันลงหรอก นักเตะคนนี้เล่นเพื่อรอย้ายฟรีเท่านั้น คิดกันง่ายๆนะครับ นี่คือสเกลเซอร์ตัวจริง เขาคือสเกลเซอร์ตั้งแต่เกิด เขารอคอยแชมป์ลีกในฐานะแฟนบอลลิเวอร์พูลมาตลอดทั้งชีวิตไม่ได้ต่างอะไรกับพวกเราเลยครับ ก่อนที่เขาจะกลายเป็นนักเตะของลิเวอร์พูลพาทีมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกสมัยแรกได้ หรือแชมป์ลีกสูงสุดสมัยที่ 19 ได้ เป็นครั้งแรกในรอบ 30 ปี แต่มันกลับไม่มีงานฉลอง ไม่มีขบวนพาเหรด คิดจริงๆเหรอครับ ว่ามันจะไม่ติดอยู่ในใจของเขาอ่ะ ไม่รู้นะ คือผมรู้สึกว่า คือคิดจริงๆเหรอว่าเทรนต์เขาหมดใจเล่นแบบไม่เอาอะไรแล้วอ่ะ คือดูท่าทางการดีใจของเขาดิ สายตา รอยยิ้มหลังจากที่เขายิงเข้าอ่ะ โอ้โห ผมไม่เชื่อหรอกครับว่าใจเขาจะไม่อยู่ที่ลิเวอร์พูลต่อ คือเขาต้องมีลังเลบ้างแหละ เขาต้องมีคิดบ้างแหละ แต่เพียงแค่ว่าไอ้เรื่องของสัญญาเนี่ยครับ มันพูดยากว่ามันจะสามารถตกลงกันได้ไหม แต่ผมก็เชื่อว่าต่อให้เขาตัดสินใจย้ายทีมจริงๆ เทรนต์เขาไม่มีทางทำอะไรที่ทำให้ตัวของเขาเนี่ยไม่สามารถกลับมาใช้ชีวิตที่เมืองเกิดของเขาได้หลังจากที่เขาแขวนสตั๊ดอย่างแน่นอน คือมันก็มีคนเคยเอาไปเปรียบเทียบกับไมเคิลโอเว่นเนาะ คือแต่ผมจะบอกว่าเทรนต์กับไมเคิลโอเว่นเนี่ยมันคนละเรื่องกันเลยอะคือเทรนต์เขาเกิดที่เมืองลิเวอร์พูลเลยครับเมอร์ซี่ไซด์เลย บ้านเกิดของเขาแท้ๆเลยที่นี่เลย ส่วนไมเคิลโอเว่นเนี่ยเขาเกิดที่เชสเตอร์ครับ ลงจากลิเวอร์พูลมาหน่อยนึงไม่ได้ไกลกันมาก แถมเขายังไปเติบโตอยู่ที่ประเทศเวลส์ แถมเชียร์เอเวอร์ตันอีกต่างหาก ดังนั้นความผูกพันกับสโมสรลิเวอร์พูลฟุตบอลคลับเนี่ยครับมันต่างกันเยอะมันห่างกันเยอะมาก คือ ไม่รู้ดิคือผมเชื่อว่าเทรนต์เขาไม่ทำอะไรที่มันเสี่ยงต่ออนาคตของเขาหรอกครับ คือส่วนตัวแล้วอะครับผมก็ยังแอบลุ้นอยู่เนาะ ผมก็หวังว่าสิ่งที่เทรนต์เขาได้เห็นแฟนบอลตะโกน ขอร้องเขาในช่วงหลังจบเกมว่าให้เขาอยู่ต่อ มันจะทำให้เขาลังเลมากขึ้นนะครับ แต่ว่ายังไงก็ตาม นับตั้งแต่วันนี้จนถึงนัดสุดท้ายของฤดูกาลเนี่ยครับ เทรนต์เขาสำคัญกับลิเวอร์พูลเสมอ เราไม่ได้ซื้อเกมรับของเทรนต์ครับ ผมพูดแบบนี้มาตลอด ลองดูดิตั้งแต่เทรนต์เขาเจ็บไปก็ได้เกมรุกของลิเวอร์พูลแม่งตื้อมากๆเลยอะประสิทธิภาพการเล่นของโมซาลาห์มันก็ drop ลงไปด้วยครับ คือนี่ 5 นัดติดแล้วนะครับ สถิติใหม่ ยิงไม่ได้ 5 นัดติดต่อกันเป็นครั้งแรกของโมซาลาห์ในสีเสื้อลิเวอร์พูล เฮ้ยก็นะ คือผมก็ยังหวังอยู่แหละครับว่าเทรนต์จะอยู่กับทีมต่อไป ถึงแม้ว่าโอกาสมันจะน้อยมากๆก็ตาม แต่ว่าสำหรับในเกมนี้ครับก็ถือว่าปิด job ได้สำเร็จ เก็บได้ 3 คะแนนตามเป้าที่เราต้องการ เหลืออีกเพียงแค่ 3 คะแนน ภาพที่เราคาดหวังกันมาตลอดว่าจะได้เห็นมันกำลังจะเกิดขึ้นแล้วครับ ภาพที่มันควรจะเกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อ 5 ปีที่แล้ว แต่มันก็ดันไม่มี ดังนั้นกลางสัปดาห์นี้มาเชียร์อาร์เซนอลกันครับ ให้พวกเขานั้นสามารถเอาชนะในเกมของพวกเขาได้ แต้มมันจะได้ยังไม่ขาด และก็ในเกมที่ลิเวอร์พูลเจอกับสเปอร์เนี่ย มันจะทำให้พวกเราได้มีโอกาสได้เห็นภาพบรรยากาศก่อนเกม ที่แฟนบอลแห่กันมาที่บริเวณหน้าสนาม เพื่อรอเวลาฉลอง เสียงเฮจากแฟนบอลในแต่ละประตูที่นักเตะของเราสามารถยิงได้ จังหวะเวลานับถอยหลังเพื่อรอฟังเสียงนกหวีดที่มันเป็นเสียงนกหวีดที่อาจจะเพราะที่สุดตั้งแต่ที่เรานั้นเคยได้ยินมาภาพแฟนบอล 60,000 คนในสนามกระโดดตัวลอยกอดกันหลายหมื่นคนอาจจะมีการวิ่งลงมาในสนามภาพที่นักเตะวิ่งหนีแฟนบอลพร้อมรอยยิ้มเพื่อวิ่งกลับเข้าสู่ห้องแต่งตัวภาพที่แฟนบอลหลายคนร้องไห้เสียน้ำตาภาพการฉลองของแฟนบอลที่ไม่มีตั๋วตรงบริเวณหน้าสนามแอนฟิลด์สิ่งเหล่านี้ครับมันควรจะเกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อ 5 ปีที่แล้ว 30 ปีเราก็รอกันมาแล้วครับเรารอเพิ่มอีกแค่ 5 ปีเองมันจะเป็นไรไปเนาะบอกตามตรงครับผมแม่งรอคอยให้ถึงวันอาทิตย์ที่ 27 เมษายนไม่ไหวแล้วอ่ะ